สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องความสุขทาโร่โดยแม่หมอความสุขหัวโตโตแม่หมอหัวโตนั่นเองนะคะทุกคนขอให้ทุกคนมีความสุขในวันแม่นะคะวันนี้นะคะค่ำคืนนี้เราจะมาส่งทุกคนเข้านอนด้วยแรนดอมนะคะในร้ายมีดีในดีมีดีนะคะโปรดจงใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะขอบคุณคนที่กดติดตามใหม่และกดติดตามเก่านะคะขอบคุณคนที่น้อมรับนะคะกดไลค์กดแชร์และคนที่ไม่ข้ามโฆษณาถือว่าเป็นค่าครูให้แม่หมอนะคะทุกคนนะคะวันนี้นะคะค่ำคืนนี้เราจะมาส่งทุกคนเข้านอนเรายังไม่ตั้งแรนดอมนะคะว่าชื่ออะไรขอให้ไพ่นำทางแต่ว่าพอเราเปิดออกมาไพ่เป็น นะคะโชคลาภ1เหรียญนั่นเองแล้วก็นะคะกล่องจะเป็นรูปแบบ The Magician นะคะ The Magician ก็คือแรงดึงดูดแห่งจักรวาลนั่นเองนะคะแสงสว่างจะนำทางให้คุณได้พบอะไรนั่นเองนะคะแล้วก็1เหรียญโผล่ออกมาเลยนะคะเราก็เลยโอเคนะคะมาจ้านะคะขอให้ทุกคนน้อมรับแต่สิ่งที่ดีงามนะคะน้อมรับแต่เรื่องดีๆนะคะเพราะว่านะคะเราอยากให้ทุกคนได้เจอสิ่งดีๆจริงๆนั่นเองนะคะขออนุญาตนะคะ วางไพ่นิดนึงนะคะเพราะว่าเรายังไม่ได้นะคะล้างไพ่นั่นเองนะคะจะให้ทุกคนเห็นว่าเอ้ยเราล้างไพ่ก่อนนะคะขออนุญาตครูบาอาจารย์นะคะค่ำคืนนี้ นะคะไพ่อยากบอกอะไร ในวันแม่ นะคะใครไปดูพลุที่สนามหลวงบ้างคะนะคะใครไปดูพลุที่สนามหลวงบ้างนะคะ มีไหมคะ มีอยู่แหละนะคะ มาค่ะใครมีแม่แม่หมอไม่เซนซิทีฟเหมือนตอนเช้านะคะทุกคน <laughs> ตอนเช้าไปใส่บาตรมามันก็เลยเซนซิทีฟค่ะทุกคน <laughs> นะคะ มาค่ะนะคะ ไพ่อยากบอกอะไรนะคะแม่ของเราพ่อของเรารักแม่ก็รักพ่อด้วยนะพ่อให้น้ำเหลืองนะถ้าพ่อไม่ให้น้ำเหลืองเราก็ไม่ได้มาเกิดนะนะคะแม่หมอร้องไห้ยายแหลมนี่มาทำลายแม่หมอแล้วนะ <laughs> ขออนุญาตครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาทุกพระองค์นะคะ พระคุ้มครองทุกคนนะคะ โอเคค่ะมาดูตัวตนของทุกคนก่อนเลยนะเวลานี้นะคะคุณจะอุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทุกคนทุกคนทุกคน ทุกคนเดี๋ยวเราหากระดิ่งก่อนนะงานงานการงานและการเงินนี่โชคลาภ คุณจะได้มีโอกาสได้จับเงินก้อนโตคือโชคลาภก้อนใหญ่นั่นเองเงินก้อนโตโชคลาภก้อนใหญ่และงานที่เข้าทะลักเข้ามาหาคุณทุกค น เราจะไปทำไงดี เราอยากเอากระดิ่งมาเคาะจังเลยนะคะ นี่คือเปิดมาก็แจ็คพอตเลยนะคะ แจ็คพอตเลย แจ็คพอตทั้งเรื่องการงานการเงิน นี่คือสิ่งที่คุณจะได้รับในเร็ววันนี้นะคะ ตัวตนของคุณ โอกาสที่คุณจะได้รับนั่นเองนะคะ นี่คือตัวตนของคุณ คุณจะได้รับแจ็คพอตนะคะ คุณจะได้รับแจ็คพอตเลยนะคะ ตัวตนของคุณ แจ็คพอตทั้งเรื่องเงิน แจ็คพอตทั้งเรื่องงาน อยู่ดีๆก็มีโชคค่ะทุกคนนะคะ อุ๊ย นี่คือพรของพ่อของแม่แน่เลยอะทุกคนนะคะ นี่คือพรที่แม่คุณให้คุณที่พระแม่ธรณี พระแม่คงคา แม่พระเพิง แม่พระพายทุกอย่างนะคะ แม่กับพ่อให้คุณนั่นเองนะคะ มาดูต่อ อุ๊ย ทุกคนดีมากเลยอะนะคะ มาดูต่อนะคะ เป็นยาชูกำลัง <laughs> นะคะ มาค่ะทุกคน นี่คือตัวตนของคุณ สิ่งที่คุณจะได้รับนะคะ ก็คือรางวัลแจ็คพอตโชคลาภทางด้านการเงินและการงาน นั่นเอง แค่นี้ก็จบแล้วทุกคนนะคะ สิ่งดีงามกำลังเข้ามาหาคุณแล้วนะคะ ดวงเปิดแล้วนะวันที่ 12 เนี้ยนะคะ ทุกคนขออะไรขอได้เลยนะคะ ขอบนท้องฟ้า เพราะว่ามันเป็นวันพระนะคะ ขึ้น8ค่ำนะคะ แล้วก็เดือน 9 มั้งคะ <laughs> นะคะ ยังไม่ได้อ่านปฏิทินแป๊บหนึ่งนะคะ The Tower ทุกคนไม่ต้องตกใจ The Tower ขึ้นอันดับแรก ตอนนี้ชีวิตคุณถึงจุดสิ้นสุด จุดแตกหักในชีวิต แค่นั้นเองนะคะ จุดแตกหักในชีวิต บางคนเจอแจ็คพอต แจ็คพอตอะไร แตกหักในชีวิต ที่เราบอกว่าในร้ายมีดี ในร้ายมีดี ในดีมีร้ายนะคะ แจ็คพอตมันจบลงแล้วค่ะ นี่คือนะคะ ตนุตัวตนของคุณนะคะ แจ็คพอตก็คือคุณจะได้รับตรงนี้ แต่ชีวิตคุณถึงวาระจุดแตกหักนะคะ ธุรกิจต่างๆ ปัญหามันได้จบลงแล้ว นี่คือ Tower คือจบนะคะ จบแต่เจ็บ เจ็บมากๆเลยนั่นเองนะคะ แล้วยังไงต่อคะนะคะ แล้วยังไงต่อนะคะ อันนี้ตนุก็คือตัวตนของคุณนั่นเองนะคะ The Magician แล้วปาฏิหาริย์จะเกิดขึ้นกับคุณ มันจบจนแบบคุณไม่เหลืออะไรเลย แล้ว The Magician หน้ากล่องเลยค่ะ The Magician โผล่ขึ้นมา คุณมีความรู้ความสามารถทักษะที่หลากหลาย คุณไม่ต้องกลัวว่า ความรู้ท่วมหัวเอาตัวไม่รอด คุณมีทางออก ทุกปัญหามันมีทางออก จงเห็นทางออกในทุกปัญหา นะคะ เพราะฉะนั้น เมฆที่ปกคลุมตัวคุณอยู่นะคะ เมื่อหยุดฝนหยุดตก เมฆก็จะผ่านออกไป แสงตะวันแห่งอาทิตย์ใหม่ก็จะกลับเข้ามาหาคุณนั่นเองนะคะ แม่หมอเป็นกำลังใจให้ทุกคน นะคะ แม่หมอยายแหลมจะเข้ามาอีกแล้ว <laughs> ยายแหลมจะเข้ามาอีกแล้วนะคะ มันจบแล้ว มันจบแล้วจ้า มันจบแล้วจ้า The Tower จงทิ้งความสิ้นสุดความวิบากกรรมไว้กับ The Tower มันจบจริงๆนะคะทุกคน เพราะว่าใบแรกเป็นไพ่ตนุตัวตนของคุณนะคะ คือการจบทุกสิ่งทุกอย่างแล้วนะคะ ไม่มีอะไรที่มันจะมาทำให้คุณเจ็บมากกว่านี้อีกแล้ว และมันเจ็บแบบจบๆ บางคนจบนานแล้วเจ็บนานแล้วแต่ก็ยังเจ็บอยู่อีก แต่ตอนนี้ได้หลุดพ้นเป็น The Magician มันเหมือนปาฏิหาริย์นะทุกคนเข้าใจคำว่าปาฏิหาริย์ไหม ที่คุณไม่คาดไม่ฝันนะ แล้วอยู่ดีๆมันจบแล้วแบบคุณฮึบใจได้ไม่กี่อาทิตย์ไม่กี่เดือนอย่างเงี้ย แล้ว The Magician ขึ้นมา นี่คือความสุขที่คุณจะได้รับบ้านงานเงินทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ Ten of Cups คือความสุขแบบมากมายก่ายกองนั่นเองนะคะ โห นี่คือพรจากพ่อจากแม่ที่อยู่บนท้องฟ้านะคะ อธิษฐานเอานะ ถ้าใครมีปัญหาทุกข์ใจให้มองขึ้นบนท้องฟ้าตอนกลางคืนนะคะ แล้วมองพระจันทร์นะคะ เราก็ทำเหมือนกันค่ะ เวลาเราคิดแบบ คิดถึง นะ ไม่เอาเดี๋ยวยายแหลมมา <laughs> นะ ต่อไปจ้านะจ๊ะ การเงิน คุณจะมองเห็นช่องทางในการหาเงินของคุณ ฟ้าเปิดนั่นเองทุกคน บางคนนะคะ เนี่ยที่ Tower หาทางออกไม่เจอ เราเข้าใจเลย เพราะว่าเราเคยเจอ หาทางออกไม่เจอ พอมันจะเจอนะทุกคน มันแป๊บเดียว ลูกศิษย์เรานะคะ ทุกคนที่เป็นแบบนักศึกษา นะคะ เขาอะแบบ อยู่ดีๆ เขาก็แจ็คพอตอะทุกคน เขาแบบ นะคะ แจ็คพอตนี่ไม่ใช่แบบแจ็คพอตถูกลอตเตอรี่นะคะ แจ็คพอตคือเขาขายออนไลน์ใช่ไหมคะ ขายยังไงก็ขายไม่ได้ แล้วอยู่ดีๆ เขาก็แบบว่าเป็นคนที่ตัวเล็กแบบแม่หมอนี่แหละ แล้วเขาก็ ตัดขากางเกง แล้วเขาก็ทำในตอตอ เขาก็รีวิวของเขาว่า สำหรับ คน ตัวเล็กนะอะไรเงี้ย อยู่ดีๆ คนก็เข้ามาดู เข้ามาดู จนตอนนี้เขามีรายได้เป็นหลักล้านนะทุกคน นี่แหละ คุณจะหาช่องทางออกได้แบบนี้แหละค่ะทุกคน การเรียนรู้นะคะ เรียนรู้ Hermit นะคะ คุณเรียนรู้อยู่กับตัวเองเป็นแล้วนะคะ ศึกษาฮีลใจตัวเองด้วยตัวเองนะคะ ใครที่มีครอบครัวแล้วนะคะ คุณจะมีชีวิตที่มีความสุข คุณ healer heal ใจตัวเองได้ นั่นเองนะคะ เรื่องการงานคุณประสบความสำเร็จนะคะ คุณเห็นช่องทางทางด้านหาเงินแล้วค่ะตอนนี้นะคะ คุณได้มีโอกาสนะคะ ช่องทางทางด้านหาเงิน จากที่มันมืดมน The Tower นะคะ จากที่คุณแบบ โหหาทางออกไม่ได้ ไหนล่ะทางออกแม่หมอ เดี๋ยวคุณจะนึกคิดได้นะคะ เพราะว่ามันเป็น The Hermit แล้วนะคะ สามเหรียญ คุณจะได้มีโอกาสได้เจรจากับใครบางคนนะคะ สามเหรียญคือนะคะ ถ้าเป็นด้านความรัก คนทางไกลจะคิดถึงคุณ แต่ถ้าเป็นเรื่องการงาน คุณจะมีการเจรจาต่อรองเรื่องนะคะ การเงินกับใครบางคน และการต่อรองครั้งนี้นะคะ คุณเป็นผู้ชนะ คุณจะได้รับผลประโยชน์มากกว่าเสียผลประโยชน์นั่นเองนะคะ ถ้าธุรกิจการงานมีปัญหานะคะ นับจากวันที่ 12 นี้ไป The Devil ร่วงลงมาไม่เป็นไรค่ะนะคะ ปัญหานะคะ ก็คือ The Devil ก็คือความมืดมนในชีวิต มันไม่มีทางออก แต่อย่าลืมว่า นะคะ คุณเป็น The Magician The Magician ก็คือนะคะ ความรู้ความสามารถ ไม่ว่าคุณจะเป็นนะคะ ธาตุอะไรก็ตามนะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ แม่หมอเอาสมุดอาจจะสมุดตัวเนี้ย แม่หมอเป็นคนที่ชอบบันทึกนะคะ ว่าเราจะทำอะไรนะคะ ในแต่ละวัน ในแต่ละวันนะคะ เพื่อที่แบบว่าจะไม่ทำให้ตัวเองแบบ จะต้องแบบแอคทีฟตัวเองตลอดเวลาค่ะ ทุกคนนะคะ มาค่ะนะคะ มาค่ะนะคะ ตอนนี้นะคะชีวิตคุณนะคะ เริ่มเปลี่ยนแปลงใหม่แล้วนะคะ แต่ว่า The Devil ก็ยังมีสิ่งที่ครอบงำ ไม่ต้องกลัวค่ะ สิ่งที่ครอบงำ ในร้ายมีดี ในดีก็มีร้ายที่เราบอกนะคะ คุณจะผ่านมันไปได้ ขออนุญาตแป๊บนึงนะคะ ขยับแป๊บนึง นะคะ คุณจะผ่านมันไปได้ค่ะทุกคน แม่หมอวางกล้องไม่ดีอะนะคะ นะคะโอ๊ยยิ่งวางยิ่งเละเทะ นะคะ The Devil นะคะ วิ แล้วคุณจะได้งาน2งานเข้ามา มีการเจรจาต่อรองกับลูกค้า แล้วลูกค้าก็จะมอบงานให้คุณนั่นเองนะคะ นี่คือคุณเป็นผู้ชนะ คุณจะได้ทำงานทางด้านสื่อสารออนไลน์ได้นะคะ เพราะว่าถือโทรศัพท์มือถือเห็นไหม โซเชียลจะนำพาเงินให้กับคุณนะคะ โลกโซเชียลจะนำพาเงินให้กับคุณ 9ถ้วย แล้วคุณจะมีความสุข คุณทำงานประจำได้นะคะ แล้วคุณก็ทำงานโซเชียล แล้วคุณจะมีความสุขทั้งสองงาน ไม่ว่าจะเป็นงานประจำและงานโซเชียลนะคะ ต่อไปนี้ชีวิตคุณนะคะ จะมีแต่ความสุขนะคะ คู่อริคุณจะไม่มีแล้วนะคะ คู่อริก็จะตายนะคะ นี่คือคู่อริหรือว่าศัตรูอยู่ในภพคู่อรินั่นเอง คู่อริก็นะคะ มาลายหายไปนะคะ การเงินก็จะดีนะคะ เพราะมีหุ้นส่วนเข้ามา การงานก็เจริญรุ่งเรือง เห็นไหมคะ 2ไม้เท้าแล้วก็เป็น6ไม้เท้านะคะ การงานประสบความสำเร็จได้รับการยกย่องได้รับนะคะ การแบบพูดถึงนะคะ เอ้ย สินค้าของคนคนนี้ดีจังเลย อะไรอย่างเงี้ย แปลกใหม่ไม่เหมือนคนอื่นแบบนี้ค่ะ จงทำอะไรที่คนอื่นเขายังไม่เคยทำ แต่เราได้ลองผิดลองถูก นั่นแหละค่ะ เราจะภูมิใจในสิ่งที่เราได้ทำ เหมือนน้องที่เป็นนักกีฬาว่ายน้ำนะคะ คนจีนน่ะ กว่าเขาจะเป็นแบบกระโดดน้ำเท่าเม็ดมะยม <laughs> ทุกคนเห็นเขา แล้วก็อะไรนะ กระโดดอ่ะ กระโดดวิทยายุทธอ่ะ โอ้โห <laughs> อิสระ แล้วคุณจะได้รับอิสระ ชีวิตคุณจะมีอิสระแล้วนะคะ นี่คือนะคะ ภพของคุณ ภพตนุนะคะ ชีวิตของคุณจะได้มีอิสระ มีความสุขนะคะ ได้รับโอกาสใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิตแบบที่คุณไม่ได้ตั้งตัวนั่นเองนะคะ นี่ค่ะ ในร้าย ร้ายมากเลยนะคะ แล้วมันก็จบภายในวันนี้แหละค่ะ บางคนจบมานานแล้ว แต่ว่ามันจะสิ้นสุดภายในวันที่ 12 สิงหา เพราะพลังแห่งแม่ แม่ทุกคนมีแม่ใช่ไหม แม่ที่อยู่หรือว่าแม่ที่อยู่บนฟ้า แม่พระธรณี แม่พระคงคา ทุกอย่างนะคะ รวมพลังของแม่มาช่วยเหลือ คุณเชื่อไหมว่าพลังของแม่เนี่ย โอ้ยยายแหลมจะเข้ามาอีกแล้ว ไม่พูดละ <laughs> พอยายแหลมจะเข้ามาแม่หมอไม่อยากพูดทุกคน เมื่อเช้านี้แม่หมอก็ให้ยายแหลมเข้ามาจนแบบ <gasps> อ้ายร้องไห้แล้ว นะคะ จงเรียนรู้ คุณจะได้รับโอกาสใหม่ๆ จงเรียนรู้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามาหาคุณ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีหรือเรื่องร้าย ถ้าเป็นเรื่องร้ายก็นำเอามาแก้ไข ถ้าเป็นเรื่องดีก็นำเรื่องดีนั้นมาพัฒนาต่อยอด นั่นเองนะคะทุกคน จำไว้นะคะ ชีวิตคนเราถ้าไม่เจออุปสรรคเราจะไม่เป็นคนใหญ่คนโตนะคะ ถ้าไม่เจออุปสรรคนะคะ การเงินนะคะ 7เหรียญออกไปเรียนรู้แล้วคุณจะเข้ามีเงินเก็บนะคะ ถ้าคุณไม่ถึงจุดสิ้นสุดคุณเคย ถ้าคนไม่ติดลบมา มันจะไม่เป็นใหญ่เป็นโตได้นะคะ บางคนนะคะ ถามว่าคนรวยๆเขาเจอไหม เจอ ลูกคุณหนูอะไรเขาก็เจอเหมือนกัน เขาก็ติดหนี้ติดสินเหมือนกัน แต่เขาไม่มาบอกคุณเท่านั้นเองว่าเขาเกิดปัญหาสภาวะอะไร อย่างเงี้ยค่ะทุกคนนะคะ มาค่ะ นะคะ 5 ดาบนะคะ 5 ดาบคือบางสิ่งบางอย่างนะคะ คุณได้นะคะ ทุกคนอะ ทิ้งคุณไปแล้ว ปัญหาอุปสรรคทุกอย่าง คุณไม่ต้องกลัวนะ เพราะว่ามันขึ้น The Tower แล้วนะคะ ปัญหาทุกอย่างที่คุณสู้มาตลอดสู้คนเดียวนะคะ คุณเข้าใจตระหนักว่า เอ๊ะ ทำไมคุณต้องเจออุปสรรคปัญหา ไม่ใช่ว่าทุกคนไม่เจอ ทุกคนเขาเจอ แต่เขาไม่ได้มาบอกคุณเท่านั้นเองนะคะ ไม่มีใครไม่เจอ เมื่อถึงจุดต่ำสุดอะ ชีวิตคุณจะพุ่งขึ้นสุดๆเลย เชื่อเรานะคะ เชื่อเรานะคะ ฮูนะคะ ทุกคน The Hierophant นี่คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ออกมาย้ำเตือนเลยว่า เขาได้มอบโอกาสต่างๆ ทุกสิ่งทุกอย่างให้กับคุณได้เรียนรู้ The Tower ขึ้น เพราะให้คุณได้เรียนรู้ทั้งความทุกข์ The Tower จบมาให้คุณได้เรียนรู้ความสุข ให้คุณได้รู้ว่า เอ้ย ไม่ว่าจะเป็นสุขภายนอกสุขภายในนะคะ ทั้งกายและใจคุณจะได้เรียนรู้ แล้วคุณก็อยู่กับตัวเองเป็นแล้วนะคะ แม้ว่าอุปสรรคเข้ามา มันจะเป็นแค่อุปสรรคเรื่องนิดเดียว คุณจะมองเห็นว่า อ๋อ ที่มันอุปสรรคตรงนี้เข้ามา เราต้องแก้ไขให้ได้นะ มันเกิดขึ้นเราต้องหาทางออกนะคะ คุณจะแก้ไขได้ทันทีนะคะ ไม่ว่าอุปสรรคไหนๆ คุณก็จะแก้ไขได้นับจากนี้ เพราะคุณเป็นคนเก่งที่สุดใน3โลกเลยค่ะนะคะ เราบอกเลยว่าคุณเป็นคนเก่งที่สุดใน3โลก คุณจะมีโชคมีลาภแบบนี้เลยนะคะ คุณจะได้แจ็คพอต ทั้งเรื่องการงานการเงิน นี่คือนะคะ คุณโอกาสที่คุณจะได้แจ็คพอต เราบอกเลยนะคะ แล้วการงานของคุณก็จะพุ่งทะยานนะคะ มาดูตัวตนข้างหลังของคุณนะคะ เดินไปสู่ข้างหน้า ท้าทายกับชีวิต ชีวิตคือการท้าทาย นั่นเองนะคะ ชีวิตคือการท้าทายนะคะ ทุกคนนะคะ เพราะฉะนั้นเดินก้าวไปสู่ข้างหน้านะคะ ชีวิตคือการท้าทาย มาต่อค่ะ แล้วยังไงต่อคะนะคะ คุณจะได้รับแจ็คพอตนะคะ แจ็คพอตนะคะ แล้วการงานก็เจริญเติบโตมากๆนะคะ ความรัก คุณจะเจอความรัก นะคะ แจ็คพอตทางด้านการเงิน แจ็คพอตทางด้านความรัก คุณจะมีความสุข บางคนที่ไม่มีคู่นะคะ อยู่ดีๆก็จะเจอคู่ เป็นคู่ที่ดีแน่นอนนะคะ แต่เราไม่ได้ระบุนะว่าคู่ของคุณจะเป็นคู่ที่คบกันตลอดหรือเปล่า แต่ถ้าคนแต่งงานแล้วนะคะ ก็จะมีความสุขขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะคะ ความสุขจะเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะคะ ทุกคน มาต่อค่ะ นะคะ อุปสรรค การงาน อุปสรรคทางเรื่องการงานนะคะ เรื่องการงานเนี่ย คุณเจออุปสรรคโดนปิดหูปิดตาอยู่นะคะ แต่จะแก้ได้ไหมนะคะ อุปสรรคของคุณ The Devil นะคะ แต่คุณออกมาสู่จุดมุ่งหมาย บางคนอุปสรรคเรื่องปัญหาความรักนะคะ แล้วคุณจะแก้ได้ไหมคะ แก้ได้ค่ะนะคะ คุณสามารถ balance ชีวิตของคุณได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินต่างๆนะคะ เพราะว่าขึ้น2เหรียญนะคะ 4เหรียญ แล้วคุณจะมีเงิน balance รายรับรายจ่ายได้ แล้วก็มีเงินเก็บมากด้วยนะคะ คุณจะรู้จักใช้เงินเป็นนะคะ คุณจะใช้เงินไม่ใช่เงินใช้คุณนะคะ คุณจะมีอำนาจเหนือเงินนั่นเองนะคะ คุณรู้จักมัธยัสถ์อดออมนะคะ ให้ดีขึ้นนั่นเอง การงานคุณจะมีงานจากงาน2งาน3นะคะ คุณจะมีอาณาจักรเป็นของตัวเองนั่นเองนะจ๊ะทุกคน ต่อไปนี้ชีวิตคุณ คุณจะได้รับแจ็คพอตนะคะ ไพ่ร้ายๆ คุณจะได้รับการปลดล็อกจากพันธนาการ เรื่องต่างๆนะคะ เรื่องงานนั่นแหละค่ะ เราคิดว่านะคะ เพราะว่ามันอยู่ในเรือนตนุนะคะ มันมีอุปสรรค แต่ว่ามันได้จบไปแล้ว แต่อนาคตคุณอาจจะเจออีก ไม่ว่าคุณจะเจออะไร ให้คุณพูดกับตัวเองว่า เดี๋ยวมันก็ผ่านไป เดี๋ยวมันก็ผ่านไป ฉันรักเม็ดเลือดขาวของฉัน ฉันรักอวัยวะตัวตนของฉันทุกส่วนในร่างกายของฉัน ทั้งภายนอกและภายใน แบบนี้นะคะ เผชิญนะคะ ออกไปเผชิญ คุณสู้ยิบตาอยู่แล้วทุกคน นี่คือนะคะ แม้ว่าจะเกิดปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างเข้ามาหาคุณนะคะ มันต้องเผชิญไปข้างหน้านะคะ ไม่มีใครแบบยอมให้โชคชะตาแบบทำกับคุณหนักหรอกค่ะนะคะ แล้วคุณจะมีเห็นไหมคะ แล้วคุณจะมั่งคั่งร่ำรวยประสบความสำเร็จ การต่อสู้ของคุณ เห็นไหมคะ คุณต่อสู้มานักต่อนัก คุณได้หลุดพ้นออกจากนะคะ โชคชะตาที่ เราจะไม่โทษเจ้ากรรมนายเวร เราจะโทษโชคชะตานะคะ เพราะว่าช่วงจังหวะชีวิตแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ โชคชะตาได้นำพาให้คุณได้เจอ เห็นไหมช่องทางการหาเงิน และคุณก้าวไปข้างหน้า โดยที่คุณไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตา ผลนำพาก็คือ คุณร่ำรวยมั่งคั่งเป็นราชินี ถือเหรียญนั่นเองเงินเหลือเฟือค่ะ การงานนะคะ คุณสามารถนะคะ จัดระบบทางด้านการงานได้เป็นอย่างดี 10 ไม้เท้านะคะ นับจากนี้นะคะ สิ่งที่คุณจะได้รับนะคะ คุณสามารถจัดระบบได้เลย ไม่ต้องเป็นห่วง เพราะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยนำทาง คุณไปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่าให้คุณได้เจอรักแท้ ให้คุณได้ปลดล็อกทางด้านการงานการเงินนะคะ ด้านความรัก สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็มอบให้คุณทั้งเรื่องการงาน การเงิน และเรื่องความรักนั่นเอง The Sun แสงสว่างแห่งวันใหม่เกิดขึ้นแล้ว นี่คือ The Sun นะคะ ชีวิตใหม่ ตอนนี้เราเชื่อว่าคุณกำลังวางแผนทำอะไรสักอย่าง นะคะ เมื่อคุณได้แจ็คพอตนะคะ ธุรกิจของคุณเองนั่นเอง เมื่อคุณได้แจ็คพอตตัวนี้นะคะ คุณกำลังวางแผนทำบางสิ่งบางอย่าง เพื่อที่จะให้ครอบครัวของคุณนะคะ พ่อแม่พี่น้องของคุณมีความสุข คุณจะเป็นคนหนึ่งเดียวที่นะคะ ช่วยเหลือคนอื่นได้นะคะ นั่นเองนะคะ เขาเรียกว่าดวงดอกพิกุล ตกน้ำไม่ไหล ตกไฟไม่ไหม้ นั่นเองนะคะ ดวงดอกพิกุลนะคะ ของคุณนะคะ เขาเรียกว่าดวงดอกพิกุล ถึงจะเจอ Tower เห็นไหม Tower ตั้งแต่ใบแรก แต่ก็ผ่านมาได้ เพราะว่าจะมีอะไรมาช่วย support คุณเสมอนะคะ คุณมีดวงดอกพิกุล คุณจะได้แจ็คพอตโชคลาภ The Sun เกิดขึ้นแล้ว The Magician นะคะ ตกปุ๊บ โอกาสขึ้นมาปั๊บนะคะ ตกไม่นานนั่นเอง เขาเรียกว่าดวงดอกพิกุลนะคะ Lover ทุกคน คุณ แสงตะวันใหม่ แต่เราบอกว่า Lover ตรงนี้นะคะ เราบอกก่อนนะ Lover ก็จริง แต่เราไม่ระบุนะว่านะคะ จะเป็นคู่ถาวรหรือเปล่านะคะ อันนั้นขึ้นอยู่กับตัวคุณนะคะ ไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าไพ่ random นี้นะ ถ้าขึ้นเลย Lover นะคะ เพราะฉะนั้นน้อมรับแต่สิ่งดีๆ คบกันไปเรื่อยๆ เดี๋ยวค่อยตัดสินใจนะคะ นี่คือสิ่งที่คุณจะได้รับนะคะ แสงตะวันใหม่เกิดขึ้นแล้ว ความสุขคุณจะมีความสุขมากยิ่งขึ้น แม้ว่าคุณจะเจอโดนพันธนาการที่ผ่านมา คุณไปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์มอบเงินให้คุณ เงินก้อนใหญ่เลย คุณจะมีเงินเก็บเงินออม มีเงินซื้ออาณาจักรของคุณเอง มีเงินซื้อที่ซื้อไร่ซื้อนาซื้อทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ แล้วคุณก็วางแผนนะคะ เอาเงินไปลงทุนจนคนจากมีเงิน4เหรียญกลายเป็นราชินีถือเหรียญนะคะ แล้วการงานก็จะเข้ามาแต่คุณสามารถรวบรวมงานของคุณได้นะคะ โอกาสใหม่ๆมีขึ้นให้คุณทุกวันทุกเวลา เพราะขึ้นไพ่ The Sun เมื่อมีโอกาสใหม่ๆขึ้นให้คุณทุกวันทุกวันทุกวัน คุณเป็นเหมือนแสงอาทิตย์ยามเช้า นะคะทุกๆวันจงมองตัวเองเป็นแสงอาทิตย์ตอนเช้าที่มีความสดใสสวยงามแสงวัน ตอนเช้าของอาทิตย์จะสวยมากแล้วจะสว่างมากจริงไหมคะนะคะจะสว่างนะคะ แบบว่าดูสวยดูแบบโผล่ขึ้นมาจากแบบนั่นนะคะ นั่นแหละค่ะคุณจะเป็นแบบนั้นเสมอชีวิตนับจากนี้แล้วความรักดีๆจะเข้ามาหาคุณค่ะ ดาวดวงใหม่ ไพ่ปิดจบสวยมาก The Star นะคะชีวิตคุณได้เกิดใหม่แล้วค่ะจาก The Tower เป็น The Star นะคะเป็น The Sun นะคะ ชีวิตได้โดนปลดล็อก จากนะคะเจ้ากรรมนายเวรแล้วคุณไปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าขอพ่อแม่ของคุณที่นะคะขอที่รูปก็ได้ค่ะไม่ต้องไปไหว้พระที่ไหนหรอกค่ะพระในบ้านนั่นแหละนะคะจงศึกษาหาความรู้คุณมีความภาคเพียรพยายามศึกษาหาความรู้ให้กับตัวเองเสมอการงานของคุณมั่นคงแน่นอนนะคะเพราะว่าเป็น The Fool นะคะคุณจะได้มี คิดนอกกรอบเขาเรียกว่าคิดนอกกรอบนะคะมีเงินมีทองหลั่งไหลเข้ามาหาคุณนะคะคุณแน่นอนคุณได้รับแจ็คพอตนะคะที่ผ่านมาคุณเจอปัญหามากมายก่ายกองนะคะ คุณจะได้รับแจ็คพอตนี่คือคุณสู้คนเดียวแม้ว่าแต่คุณก็ไปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะว่าให้คุณได้รับโอกาสดีๆนะคะกับเขาบ้างแล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ประทานให้คุณเห็นไหมคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประทานแจ็คพอตให้คุณเนี่ยค่ะนะคะแล้วคุณจะได้แก้ปัญหาที่มันคาราคาซังนี่คือปัญหานะคะเดี๋ยวเราจะเอาตัวปัญหาออกมาให้ทุกคนเห็น นะคะเนี่ยค่ะตัวปัญหานะคะคุณจะแก้ปัญหาได้ The Tower สิ่งต่างๆนะคะที่เป็นปัญหานะคะคุณสู้คุณเป็นคนสู้นะโดนพันธนาการทุกสิ่งทุกอย่างคุณก็สู้นะคะแม้จะเจอปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างนะคะคุณสามารถเรียนรู้ได้ด้วยตัวของคุณเองคุณจะมีการเจรจาต่อรองกับใครบางคนนะคะแล้วคุณจะชนะนะคะในเรื่องไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามนะคะ6ดาบคือไพ่การเรียนรู้นะคะความท้าทายใหม่ๆกำลังจะเกิดขึ้นนะคะการเงินคุณไปขอเรื่องการเงินการงานก็มีเข้ามานะคะการเงินคุณไปขอเรื่องการเงิน นะคะเดี๋ยวขอเรียงไพ่ก่อน4 7ราชินีเห็นไหมคะ การงานประสบความสำเร็จได้ซื้อบ้านซื้อที่ทำโรงงานนะคะเป็น The Sun ค่ะ The Sun มาก่อนใช่ไหม The Sun แล้วก็ The Star นะคะแล้วก็คู่รัก The Lover นะคะชีวิตมีแต่ความสวยงามนะคะเพราะความพยายามของคุณคุณจะเจอแจ็คพอตนี่คือสิ่งที่คุณจะได้รับ นั่นเองนะคะทุกคนค่ะไพ่ดีๆแจ็คพอตในค่ำคืนนี้มี The Sun The Star นะคะ ความสุข 10 ถ้วย 9 ถ้วยนะคะ The Magician การเงินทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ การเงินมาพร้อมกันเลยค่ะนะคะ คุณได้รับแจ็คพอตแน่นอนค่ะ โอเคค่ะนะคะ วันนี้นะคะค่ำคืนนี้แม่หมอก็ขอไปก่อนนะคะ กอดแม่ทานข้าวกับแม่นะคะ ทุกคนนะคะ ขอให้วันแม่เป็นวันแห่งความสุขในทุกๆวันนะคะ ไม่ใช่รักแม่แต่วันนี้นะคะ ทุกๆวันก็รักนะคะ กอดเขาตอนที่เขามีเนื้อมีหนังให้กอดนะ เดี๋ยวยายแหลมมาอีกแล้ว <laughs> ไม่เอา บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ